สวัสดีค่ะ วันนี้หมีเป็ดพาเที่ยวงานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงกันค่ะ งานมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีห้าถึงหนึ่งทุ่ม ไปดูดอกไม้ถ่ายรูปสวยๆ ทำบุญสอยดาว เที่ยวตลาดน้ำ กินของอร่อยกันค่ะค่าเข้างานคนละ ยี่สิบ บาท ค่าจอดรถคันละ ห้าสิบ บาท มีเป็ดไปวันธรรมดาตอนบ่ายๆ ที่จอดรถฝั่งนี้หายากมาก ถ้าใครเตรียมตัวจะไปขนต้นไม้ ลองกดพิกัดเข้าทางประตูเฟื่องฟ้าหรือทางประตูดาวเรือง ซอยอุดมสุขดูนะคะ โซนนั้นจะมีที่จอดรถเยอะกว่านิดนึง หรือจะจอดรถไว้ที่ห้าง Paradise Park แล้วขึ้นสองแถวหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้ค่ะ ประมาณ สอง กิโลเมตร มีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลงสถานีสวนหลวงรเก้าค่ะ วันนี้เสียงจะแหบๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยสบาย <laughs> มีเป็ดเข้าทางด้านหลัง Paradise Park เดินผ่านเขาวงกตมาจะเจอสนามเด็กเล่น ตรงข้ามกันจะเป็นสถานีรถมาลัย ให้บริการวิ่งชมรอบสวนราคาคนละ ยี่สิบ บาท มีจุดจอดรถทั้งหมด ห้า จุด เราสามารถแวะลงจุดที่ต้องการแล้วเก็บหางตั๋วไว้ รอขึ้นรถรอบต่อไปได้เลยจนครบ ห้า จุดนะคะ แนะนำว่าขึ้นดีกว่า เพราะว่าสวนหลวงกว้าง ห้าร้อย ไร่ ถ้าเมื่อยเกินไปเราจะเที่ยวไม่สนุกเนาะ ในงานมีทั้งร้านอาหาร เสื้อผ้า ต้นไม้มากมายละลานตาจุดจอดที่หนึ่ง อยู่แถวบริเวณกำแพงหินฝั่งสนามราช โซนนี้จะเน้นร้านต้นไม้ มีเยอะมาก มีทั้งจำหน่ายและมีต้นไม้ชนะประกวดให้ชมด้วยค่ะ แถมร้านอาหารที่นั่งกินอีกเพียบ ถัดจากโซนต้นไม้ รถจะวิ่งผ่านสวนน้ำเป็นจุดจอดที่สองแล้ววนผ่านทะเลสาบ ท่าเรือเป็ด ผ่านหอราชมงคล เยื้องกับหอราชมงคลเป็นตลาดน้ำ มีอาหารท้องถิ่นและการแสดงพื้นบ้านสวยงาม เดี๋ยวช่วงเย็นเราจะแวะมาค่ะ จากนั้นข้ามสะพานมาอีกฝั่ง ผ่านสวนอังกฤษ ด้านในมีศาลาเล็กๆ รูปปั้นกามเทพ น้ำพุ และรูปปั้นนางฟ้า บรรยากาศสวนอังกฤษย่อมๆ ถัดมาเป็นจุดจอดที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าตรงนี้เขาเป็นนิทรรศการไม้เมืองหนาว เปิดให้ชมฟรีเป็นรอบๆ รอบละครึ่งชั่วโมง ตั้งแต่ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม ถ้าใครต้องการชมก็เข้ามานั่งรอที่เก้าอี้นะคะ ตามรอบ ถ้าเก้าอี้เต็มก็ยืนรอได้ ต่อรอบเข้าชมได้ประมาณ ห้าสิบ คน ด้านในเป็นห้องแอร์เย็นฉ่ำ มีดอกไม้สวยมาก สวยจนเหมือนดอกไม้ปลอมเลย แต่ว่าเขาห้ามจับนะคะ ถ่ายรูปได้เฉยๆ หามุมถ่ายรูปกันตามอัธยาศัย ออกจากไม้เมืองหนาวแล้วจะเจอมุมสอยดาวลุ้นรางวัลใหญ่กัน ดาวละ สามสิบ บาท รางวัลใหญ่คือทีวี จักรยาน เตารีด หม้อหุงข้าว เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ผลประกอบการหมีเป็ดวันนี้ได้แก่ แปรงสีฟัน น้ำยาล้างจาน ปลากระป๋อง บริเวณหน้านิทรรศการไม้เมืองหนาว เป็นจุดที่มีดอกไม้สวยเยอะมากๆ ถ้าใครชอบถ่ายรูปดอกไม้แนะนำมาฝั่งนี้นะคะ นั่งรถกันต่อใกล้จะครบแล้วค่ะ ถัดจากหน้านิทรรศการไม้เมืองหนาว เราจะวนผ่านสวนอังกฤษมาอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามสะพานและหอนาฬิกา โซนนี้เขาตั้งมุมถ่ายรูปจริงจังให้อีก สามสี่ จุดเลย มี prop หางนางเงือกให้ยืมด้วย โดมพันไม้ทะเลทราย พระพลายอด เริ่มมืดแล้วเดินผ่านหอราชมงคลไปโซนตลาดชาววังกันค่ะ มาถึงก็เจออาหารไทยก่อนเลย แกงเทโพ ปลาแห้งแตงโม
มีขนมจีบตัวนกกล่องละห้าสิบบาท มีปลาแห้งแตงโม
มีนั่งเรือพายรอบเกาะคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น มีคนพายให้ มีชูชีพ มีร่มให้ยืมสำหรับถ่ายรูปด้วย ปลาสลิดแดดเดียว เมี่ยงกลีบบัว ไก่ย่างเขาสวนกวาง ข้าวแช่ก็มา มีเป็ดกินงบปิ้งทะเลห่อละสามสิบห้า สามห่อร้อย เพิ่มข้าวสิบบาท ไข่ดาวสิบบาท ฟรีน้ำปลาพริก แม่ค้าน่ารัก กะทิเข้มข้นดีค่ะ หอมเครื่องแกง อร่อย ด้านในงานมีแคร่ไม้ไผ่ให้นั่งได้นะคะ และยังมีอาหารน่ากินอีกเพียบ มีเวทีการแสดงคอนเสิร์ต ข้าวยำปักใต้ ผัดไทยคุณยาย หมูอบโอ่งสุโขทัย ร้านไส้กรอกอีสานแถวยาวมาก เป็ดย่างหมูกรอบ ตำโคราช มีโคราช โห น่ากินเนอะ ยำแหนม ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมตาลนึ่งร้อนๆ โรตีกล้วยไข่ชีส ใครสนใจแวะมาเดินเที่ยวเล่นกันได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมา มาเที่ยวกับหมีเป็ดในคลิปนี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ